ระหว่างขึ้นให้การด้วยวาจาต่อศาลโลกผู้พิพากษาชาวโซมาเลียให้ไทยกัมพูชาระบุพื้นที่ใกล้เคียงปราสาทพระวิหารหรือ vicinity ว่าคือจุดใดถือเป็นปมสำคัญไขคำพิพากษาศาลโลกครั้งนี้พื้นที่ใกล้เคียงปราสาทพระวิหารหรือ vicinity ไทยนิยามให้ถึงเพียงพื้นที่เส้นสีเหลืองรอบตัวปราสาทขณะที่กัมพูชาอ้างแนวเส้นสีแดงคลุมพื้นที่ทับซ้อน 4.6 ตารางกิโลเมตรกัมพูชาขอให้ศาลตีความชี้ชัด
In our case
พื้นที่ใกล้เคียงปราสาทที่กัมพูชาอ้างนับ
that the manifestation of the existence of
รวมปราสาทตามคำตัดสินศาลโลกปี 2505 ขณะที่ไทยมองว่าที่ผ่านมากัมพูชาไม่เคยอ้างพื้นที่ดังกล่าวมาตลอด
That manifested
50 ปี
Court went on to say, nor is it we.
ทั้ง ศาลไม่มีอำนาจตีความเพราะ เป็นการอุทธรณ์
Sorry, and it's written and oral pleading.
ฟ้องนอกกรอบคดีเดิมไม่สามารถทำได้ตามธรรมนูญศาลโลก นายวีรชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกระบุหลังเสร็จสิ้นการยื่นแสดงพื้นที่ใกล้เคียงปราสาททั้งไทยกัมพูชาศาลโลกได้ส่งหลักฐานของแต่ละฝ่ายมาแล้วว่าเป็นอย่างไรแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้เชื่อการพิพากษาครั้งนี้มีโอกาสชี้ชัดพื้นที่ใกล้เคียงปราสาท
ส่วนเนื้อความเนี่ย ทางศาลยังไม่ได้เปิดเผย ดังนั้นก็ทางเราก็คงต้องดำเนินการตามนั้น คือยังเปิดเผยไม่ได้ทั้งที่จริงๆแล้วฝ่ายไทยรัฐบาล และฝ่ายราชการพร้อมจะเปิดเผยต่อประชาชนทุกเมื่อหากศาลอนุญาตเมื่อไหร่ก็ตาม
ก่อนหน้านี้ระหว่างการพบปะกันของรัฐมนตรีต่างประเทศไทยกัมพูชานายฮอนำฮงระบุชัดจะไม่เอาพื้นที่เพียงน้อยนิดมาเป็นปัญหาระหว่างประเทศทำให้นักวิเคราะห์คาดพิพากษาศาลโลกอาจมีฝ่ายหนึ่งที่เสียพื้นที่
นำเรื่องเหล่านี้มาเล่นเป็นประเด็นการเมืองไม่ได้ด้อยประการใด
นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลระบุ พื้นที่ใกล้เคียงปราสาทพระวิหารหรือ vicinity ฝ่ายไทยยึดตามมติคณะรัฐมนตรีปี 2505 ส่วนกรณีกัมพูชาแถลงเป็นการแสดงให้ความเห็นมากกว่าว่าทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องเรื่องสันติภาพระหว่างประเทศ
เท่าที่เราส่งไปก็คือเรา ยึด มติครม.ปี 2505 คือเป็นเส้น ที่ถูกล้อมรั้วไว้สมัย ท่านจอมพลสฤษดิ์ อันนั้นคือ vicinity ที่เราส่งไปให้กับ ศาล นะครับ
พื้นที่ทับซ้อนเขาพระวิหารเป็นเพียง1ใน 15 จุดตามแนวเส้นเขตแดนไทยกัมพูชาทั้งทางบกทะเลเกือบ 800 กิโลเมตรคำพิพากษาศาลโลกจะมุ่งเน้นโจทย์ใหญ่อิงหลักฐานตัดสินตามหลักตุลาการ
In grasping
หรือโจทย์ใหญ่ระงับพิพาท
views regard over whether the dispute.
2 ประเทศ สุทธิวัฒน์ หงส์ภูมิพัฒน์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน